ตอนนี้เราอยู่ใน map แนวตามหาสัตว์เลี้ยงที่เก่งๆนะครับ คล้ายๆ Pet Simulator แต่ว่าเปลี่ยนจากการขุดเงินมาเป็นการคลิกแทนนะครับจะว่าไปมันก็คลิกทุก map แหละ <laughs> มันต้องคลิกหมด map นี้สัตว์เลี้ยงเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน คือต้องบอกว่าเมื่อวานเนี่ยคือลองเข้ามาเล่นแล้วนะฮะ แล้วผมไม่อยากให้เสียเวลานะครับ ผมก็เลยฟาร์มไว้ทั้งคืน ฟาร์มมาเปิดสัตว์เลี้ยงตรงโซนนี้โซนแรกนะฮะ รวมมาเป็น golden ระบบไม่น่าจะต้องอธิบายอะไรเยอะนะ สัตว์เลี้ยงเก่งๆ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงก็จะมี skill นะฮะ มีพลังขุดแต่ละตัว ส่วนวิธีการเล่นก็เหมือน map แนวคลิกทั่วไปนะฮะ เป็นการคลิกเพื่อรับเงินนะครับจำนวนเงินที่ได้จากการคลิกก็จะเพิ่มขึ้นจากพลังของสัตว์เลี้ยง ไม่ซับซ้อนอะไรมาก แล้วก็มีการ rebirth ผม rebirth มาแล้ว จนถึงขั้น Expert 3 นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ rebirth ได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ rebirth ก่อนเพราะว่า rebirth แล้วเหรียญหายหมดนะฮะ ได้จำนวนคูณมาก็จริงแต่ว่าเหรียญหาย ผมจะเอามาปลดล็อกโซนก่อน มันมีตู้มันมีของที่ยังใช้งานไม่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ปลดล็อกโซนนะครับ วิทยาศาสตร์แบบนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงที่คล้ายๆกับ Pet Sim นะครับ คือเป็นสัตว์เลี้ยง exclusive ที่เก็บพลังจากสัตว์เลี้ยงที่เก่งที่สุด ไม่ได้มีขายสัตว์เลี้ยงที่มีพลังเยอะอยู่แล้ว เป็นสัตว์เลี้ยงที่ต้องเก็บพลังจากสัตว์เลี้ยงที่เรามีนะฮะ ตัว mega เนี่ยจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่เก่งกว่าสัตว์เลี้ยงที่เก่งที่สุดที่เรามีนะฮะ ส่วนตัวอื่นก็ตามเปอร์เซ็นต์ที่เขียนเอาไว้ 75% 100% แล้วก็เก่งกว่า อะไรประมาณนั้น เปิดสัตว์เลี้ยง 3 ตัว 800 Robux เปิดเร็วขึ้น 80 Robux เอาละเรียบร้อย ทีนี้ถึงเวลาปลดล็อกโซนต่อไป มันมี 2 ทางนะฮะ ใช้เงินปลดล็อกหรือว่าจะกระโดดก็ได้ กระโดดก็กระโดดยากนิดนึง เพราะว่าเกาะมันเยอะปวดคอ เราใช้เงินปลดล็อกดีกว่า เหมือน map Clicker นะฮะ คล้ายๆกัน เลือกได้ 2 ทาง ปลดล็อกด้วยเงิน 225,000 เกาะแรก Forest Island มีตู้ใช้ 1 ล้าน มีตู้อื่นไหม ตู้รวม อ๋อ ตู้รวมอยู่ข้างนอก เก็บเหรียญมา แล้วอะไรครับ ได้น้อย อ่ะ เกาะแรกสัตว์เลี้ยงยังไม่ต้องเปิดนะฮะ ไปเกาะต่อไป 10 ล้าน เกาะที่ 2 Snow Island ตู้ 10 ล้าน เหมือนกัน อ่ะ ยังไม่เปิด ไปต่อ อันนี้ตู้อะไร ตู้อัปเกรด โอ้ใช้ gem อัปเกรด อัปเกรด coin bonus 1,100 2,500ใช้เยอะเหมือนกันนะ gem bonus เพิ่มอัตราการ drop gem Prize Mega Luck เพิ่มโชคในการเปิดอันนี้ gift นะครับ ที่สามารถเปิดได้รับได้แล้วก็มีโอกาสเปิดได้ตัวใหญ่นะฮะ ซึ่งการอัปเกรดเมื่อกี้เป็นการเพิ่มโชคตรงนี้ Prize Mega Luck นะครับLucky Gift เหมือนกันเพิ่มโชค Gift แค่นี้ก่อน เก็บ gem ไว้ก่อนเผื่อต้องใช้ สวัสดีฮักกี้ โซนต่อไป 675 ล้าน เกาะที่ 3 Fall Island มี 2 ตู้ 1 billion กับ 10 billion แล้วโซนต่อไปใช้ 120 billion ยังไปได้อยู่ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> ประตูทำไมไม่ทำงานอ้าวอ๋อมันเป็นชั้นอย่างนี้ อ๋อโอเค แล้วทำไมประตูไม่ทำงานเนี่ย Flower Island 50 billion กับ300 billion นะฮะ มีอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยด้วย ตู้นี้ก็มี อ่ะน่าจะต้องฟาร์มและโซนนี้ โซนต่อไปใช้ 6.5 trillion นะครับเราเหลือแค่500 billion ต้องฟาร์มแล้วอันนี้คือตู้ rainbow เนี่ยระบบก็เหมือนกันตู้ก็เหมือนกันใช่ไหม <laughs> ตู้เหมือนกันเลย มีความคล้ายมาก สัตว์เลี้ยงก็เหลี่ยมๆเหมือนกัน อ่ะเคลมมาเคลมมาเคลมมา700 ล้าน1 spin โอเคครับเราปลดล็อกมากี่โซนนะ1 2 3 4 5 5โซนนะครับใช้ gem unlock ในการ teleport ใช้ gem ปลดล็อก ปลดล็อกไปปลดล็อกไป โอเค ตู้ใช้ได้ยัง นี่คือตู้อะไร อ๋อตู้เก็บ gem โอ้ อีก7ชั่วโมงสามารถรับได้อีกทีหนึ่งฮะ 20,000 กว่า 24,000 จริงๆ gem มันจะ drop มาเองนะฮะเวลาเราคลิกไปเนี่ยมันจะสุ่ม drop มาเรื่อยๆแต่ว่ารับตรงนี้ได้เป็นตู้สะสม gem 7ชั่วโมงมารับทีหนึ่ง แล้วตู้อื่นมีอีกไหม อันนี้ตู้อะไรอันนี้ยังไม่เปิดโอเคเกาะที่5ปลดล็อกตู้นี้ ตู้อะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยมาดูเอาละฮะเราไปต่ออันนี้คือ season pass season pass ได้เป็นอะไร ได้เป็นสัตว์เลี้ยง มีตัวใหญ่ด้วยแล้วมีพลังไหม ถ้ามีพลังจะช่วยได้เยอะมาก Tap pass คืออันนี้ต้องซื้อ เพื่อปลดล็อกข้างล่างอันนี้คือ season egg number 1 ได้อะไรบ้าง อยู่ไหนอ่ะเปิดมา โอ้ โอ้มีแอนิเมชันในการเปิด เฮ้ยเฮ้ยคุณ <laughs> แต่คนละแบบกันเอ้ยเจ้างู Purple Snake มีพลังไหมหรือว่าเป็นอะไรเอ่ยดูสิ เจ้างูเป็นอะไรเอ่ยอ่ะไม่มีพลัง Purple Snake นะฮะ เป็น Genetic บวก 15% แล้วก็มี skill season 1 สัตว์เลี้ยงเก่ง 40% จากสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดของเรา แล้วก็มีคูณ 15% skill คูณ 15% เหรียญนะครับ ไม่ค่อยดีอ่ะ อันนี้คลิกทีหนึ่งได้4.8 ล้านนะครับ4.8 ล้านกับใส่ตัวเมื่อกี้ ที่เราใช้อยู่ คือตัวนี้ เท่าไหร่4 ล้าน 4.8 ล้านเท่ากัน <laughs> ไม่ได้ต่างกันเลยลืมใช้ boost ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้3ชั่วโมงใช้มา โอเคตอนนี้คลิกทีหนึ่งได้14 ล้าน ใน pass คือซื้อ XP ได้หรือว่าทำ quest ก็ได้ตรงนี้เพื่อรับ XP ตามนี้เลย ถ้าเกิดซื้อ skip 1นี่คือ1ช่องเหรอ 99 Robux 1ช่อง โอ้โห หมดนี้21ช่อง โอเค รับอันนี้ได้อันหนึ่งอันนี้ได้อันหนึ่งขออันนี้อันหนึ่งแล้วกัน Season Egg งูคือ 50% ตัวเปิดง่ายสุดเมื่อกี้โอ้ผมชอบอันนี้มาก มันมีแอนิเมชันในการตกลงมา แล้วก็ลอยขึ้นไปเพื่อเปิด เจ้าลิงมี skill season 2นะครับสัตว์เลี้ยงเก่ง 50% จากที่ดีที่สุดแล้วก็ skill coin 2คูณ 10% เหรียญ ตอนนี้คลิกทีนึงก็14ล้านเหมือนเดิมครับ นะสัตว์เลี้ยงคือไม่ได้ OP นะฮะในร้านค้าเปิดตู้นี้เลยดีไหม300 billion มา Honey Bee ระดับ rare 3,600 ไปหลักพันแล้ว แล้วทีนี้คลิกทีหนึ่ง ได้100ล้านนะครับเหลืออีก300 billion อ่ะเปิดต่ออีกตัวหนึ่ง โอ้ uncommon แต่เหมือนจะเป็น shiny ไหม 2,600 uncommon ฟาร์มเงินเปิดสัตว์เลี้ยงที่เก่งๆแล้วก็เก็บเงินเพื่อเปิดโซนครับ หลักๆก็มีประมาณนี้แต่ละโซนก็จะมีการคูณนะฮะคูณจำนวนในการคลิกโซนนี้คูณ4นะครับเป็นตัว boost จริงๆ rebirth ดีไหมตอนนี้ซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน2ตัว แล้วก็ rebirth อ่ะ epic Epic 2ตัวดีมาก 4,700 ครับ 4,700 ตัว exclusive จะใช้เลยไม่คุ้ม คลิกทีหนึ่งตอนนี้ได้300กว่าล้านครับ โอ้ exclusive ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ่ะ rebirth เหรียญหาย master 1 rebirth อีกรอบหนึ่ง คูณ 6,500 เหรียญนะฮะ master 2 rebirth ไป คราวนี้เริ่มช้าแล้ว คือการ rebirth เนี่ยบาง map คือถ้าเกิด balance มันไม่ดีก็ไม่จำเป็นต้อง rebirth นะฮะ แต่ map แนวอย่างนี้ที่เป็นการคลิกเนี่ยส่วนใหญ่ rebirth จำเป็นมากๆถ้าไม่ rebirth แล้วจะไปช้า 6.5 trillion เพื่อไปโซนต่อไปผมว่าเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนเปิดแล้วก็เอามารวมหน่อย เผื่อจะเก่งขึ้นเพราะดูเหมือนว่าสัตว์เลี้ยงแต่ละโซนพลังน่าจะต่างกันไม่เยอะ โอเคได้มา8 trillion ฮะเรา rebirth ก่อนดีกว่า rebirth เงินเหลือศูนย์ <laughs> แต่คลิกเร็วขึ้น อ่ะเดี๋ยวค่อยไป rebirth ต่อโซนต่อไปคราวนี้เก็บเงินเปิดสัตว์เลี้ยง เฮ้ honey bear honey bear อะไรเอ่ยจะออกไหม boost โชคไม่ได้มีเยอะโอ้3หัวใจคืออะไรเมื่อกี้ น่าจะตัวนี้นะฮะเมื่อกี้3หัวใจ epic Charming บวก 20% นะครับ ตัวนี้ออกไป ตัวนี้มา Charming ออกเหมือนพลังจะเพิ่มขึ้น Honey Bear อ่ะคลิกไปเปิดไป auto ได้ มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย อันนี้ golden รวมไป อันนี้รวม อันนี้ โอ้มันไปทับตัวที่เราใส่อยู่อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร รวมแล้วตอนนี้พลัง 7,800 นะครับ ไม่ได้ฮะต้องรวมให้ได้ rainbow ก่อนจะได้รู้ว่ารวมแล้วเก่งขึ้นแค่ไหนแล้วค่อยปลดล็อกโซนนี้ เราจะได้รู้ว่าโซนต่อไปเราควรจะเปิดสัตว์เลี้ยงเยอะๆหรือว่ารีบเก็บเงินเพื่อปลดล็อกโซนดี ต้องวางแผนก่อน ทีนี้ golden เพียบเลยตัวนี้ ทำเป็น rainbow ใช้ gem ไหม เลือกให้เป็น rainbow ครับ 100% 5 ตัว ใช้ 1,500 gem จาก 5,000 กว่า 100% ไม่ต้องเลือก ได้แน่นอน rainbow ถึงหมื่นไหม10,000อู้ honey bear รวมไป รวมไป รวมได้หรือยัง5ตัว1 2 3 4 5 5ตัวครบแล้ว อันนี้น่าจะเยอะกว่านะฮะ ใช้ 2,000 ขึ้นอยู่กับระดับความหายาก เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวนี้ 14,000 ตอนนี้คลิกทีหนึ่งได้5 billion เร็วขึ้นเร็วขึ้น เรามี12 trillion แล้ว ได้เวลาไปโซนต่อไป Beach Island ครับผม สัตว์เลี้ยงใช้2 trillion ในการเปิด2 trillion ได้อยู่นะ แล้วก็ปลดล็อกด้วย350 trillion เหรียญ Uncommon มีอะไรเอ่ย2ตัว Uncommon ตู้นี้พลังเท่าไหร่ 7,300 ต่างกันไม่เยอะฮะต่างกันไม่เยอะต่างกันไม่เยอะแต่ใช้เงินเปิดเยอะกว่าตัวคูณตอนนี้เป็น6นะครับในเกาะนี้ คลิกทีนึงได้8 billion นะครับส่วนอะไรเอ่ยในตู้นี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่เก็บพลังจากสัตว์เลี้ยงที่ดีที่สุดหรือว่ามีพลังของตัวเอง คือเก่งมากแต่เปิดได้ยากหน่อย ไม่แน่ใจว่าอย่างไหน โอ้ legendary เฮ้ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ยเมื่อกี้ 28,000 โอ้โหมีพลังของตัวเองครับ โอเคโอเค798ตัว นี่ อะไรเอ่ยตัวนี้เลยนะครับ ตอนนี้คลิกทีหนึ่งได้14 billion rebirth ได้ขั้นหนึ่งเรา rebirth ก่อนดีกว่า แล้วก็ค่อยฟาร์มใหม่ไม่เป็นไร Grandmaster 1ฮะ เคลมมา25 trillion ฟาร์มต่อ คลิกทีหนึ่งตอนนี้ได้23 billion นะครับ อ้าว350เหรอ ผมนึกว่า650อุตส่าห์ฟาร์ม <laughs> ปลดล็อกโซน นั่งฟาร์มตั้งนาน โอเคเหลือ200กว่า มาโซนต่อไป อุตส่าห์ฟาร์มทิ้งไว้นึกว่า650เมื่อกี้ไม่ได้ดู Crystal Island นะครับตู้นี้ใช้40 trillion แล้วก็500 trillion มี2ตู้บางโซนก็มีตู้เดียวบางโซนมี2ตู้โซนต่อไปใช้25 quadrillion เปลี่ยนหน่วยละ เมื่อกี้จริงๆจะ rebirth ได้แล้วนะ ยังไงดี rebirth ก่อนดีกว่า แล้วก็เดี๋ยว เปิดตู้นี้ rebirth ขั้นต่อไป เหรียญหายหมดคูณ 45,000 จาก 15,000 นะฮะ โอ้โห 3 เท่าตัวเลยนะ โอเค rebirth Grandmaster 2 คลิกหนึ่งได้ 120 billion ครับ ฟาร์มเหรียญเร็วขึ้นมาเยอะอยู่นะฮะ แต่ว่าใช้ 500 trillion นะครับ ก็ฟาร์มนานเหมือนกัน 500 trillion อ่ะ เปิดมาตัวหนึ่ง ตัวดีๆหน่อย Uncommon โถ 17% เออ ก็ยังดี สีขาวนี่คืออะไร Common แล้วก็อะไรเนี่ย Basic เหรอ 17% นะครับ เท่าไหร่ โอ้โห 59,000 คลิกทีหนึ่งตอนนี้ได้ 174 billion มันก้าวกระโดดไปแล้วนะตอนนี้ rebirth แทบไม่ขยับเลยนะฮะ 1% อ่ะ อีก 500 เปิดอีกตัวหนึ่ง ขอสูงกว่าเมื่อกี้หน่อย Common โถ ต่ำกว่าเมื่อกี้อีก แต่พลังน่าจะเยอะ เท่าไหร่ 59,000 2.7 quadrillion เปิดต่อครับ <laughs> เปิดอย่างเหนื่อยๆ อ่าฮะเปิดตัวไหนก็ได้ รวมมารวมมา Common common uncommon ออกอยู่ 2-3 ตัวตรงเนี้ย อ่าฮะ หมดแล้ว อันนี้รวมได้ Golden จาก 63,000 กลายเป็น103,000 คลิกทีหนึ่งตอนนี้ได้ 359 billion นะฮะ โอ้ Amethyst 4.9% 4.9% 89,000 โอเค อ่ะ คลิกทีหนึ่ง400 billion โอ้โห 2 ตัวแล้ว มาฮะ อีกตัวหนึ่ง น้องหมา แล้วก็รอ level up 458 billion นะครับ 1 คลิก ที่เหลือก็คือการฟาร์มฮะ ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็ฟาร์มอย่างเดียว มันเริ่มช้ามากๆแล้วตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ